บริษัทนครชัยทัวร์จำกัดจัดโครงการนครชัยทัวร์เพื่อสาธารณกุศลเพื่อคืนกำไรช่วยเหลือสังคมผู้ยากไร้และด้อยโอกาสโดยจะจัดให้มีขึ้นปีละ2 ครั้งขอเชิญหน่วยงานและองค์กรในพื้นที่ต่างๆที่มีความจำเป็นเพื่อขอรับการสนับสนุนตามโครงการส่งรายละเอียดในความประสงค์บรรจุลงซองวงเล็บมุมซองโครงการนครชัยทัวร์เพื่อสาธารณกุศลและส่งที่ท่าจำหน่ายตั๋วบริษัทนครชัยทัวร์จำกัดได้ทั่วทุกสาขาที่ใกล้บ้านหน่วยงานและองค์กรที่ได้รับการพิจารณาจะได้รับการติดต่อจากท่าสถานีประจำพื้นที่ทางบริษัทจะส่งตัวแทนไปเยือนยังสถานที่เพื่อมอบทุนและปัจจัยจากพนักงานบริษัทตามโครงการนครชัยทัวร์เพื่อสาธารณกุศลสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัทนครชัยทัวร์จำกัดทุกเส้นทางในพื้นที่จังหวัดที่ใกล้บ้านหรือสำนักงานใหญ่หมายเลขโทรศัพท์ 044261555 โครงการนครชัยทัวร์เพื่อสาธารณกุศลเราเล็งเห็นคุณค่าของสังคม